กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กะมื้อนี้ก็มาพ้อกับผมอีกคือเก่านะครับ กับบ่าวจังนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ อากาศมันดีนะครับ อยู่บ้านผม ฝนมันตกนะครับตั้งแต่กลางคืนหมู่นะครับ ตอนนี้ก็ครึ้มอยู่ครับวังเช้านี่ก็ ลิ้นมานะครับ พอดีผมก็ตัดหญ้า ป่าฝรั่งก็ เกือบสิแล้วหมดแล้วนะครับ มื้อนี้ผมก็ได้ฤกษ์ยามดีแล้วครับก็สิมาใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยบำรุงลูกเขานะครับ หลังจากเขาห่อไปแล้วเนาะครับ ก็บำรุงลูกเขาให้ลูกเขาใหญ่ลูกเขาหวานกรอบนะครับ ก็สิไปเบิ่งกันนะครับว่าผมใส่ปุ๋ยสูตรหยังเนาะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วผมก็สิไปห่อฝรั่งต่อแหละครับก็มื้อนี้ก็ วันพุธนะครับ เวลาอยู่ก็ ก็สิห้าโมงเช้าแล้วนะครับ พอดีมันบ่แดดเนาะครับ วันพุธวันที่ ยี่สิบนะครับ เดือนมีนาคมนะครับ เดี๋ยวก็ยี่สิ้นเดือนอีกแล้วนะครับ เดือนหน้าก็จะเป็นเดือนเมษายนนะครับ ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะครับ ฝรั่งผมมันก็ มีร่วงแน่นะครับ แต่ว่าผมก็ฉีด ฮอร์โมน ไอ้ขั้วเหนียวนะครับ มันก็ช่วยได้อยู่นะครับ แต่ว่ามันก็บ่คือฝนนะครับ มาสะ พวก ใบพวกลูกเขา มันก็ช่วยได้แน่ครับ อากาศมันร้อนแฮงครับ บางมื้อห่อฝรั่งก็สิ เกิดสิเป็นลมนะครับ ไปครับขี้โม้หลายก็บ่ดีครับ ไปใส่ปุ๋ยนำกันครับ นี่นะครับปุ๋ยครับ ที่ผมจะเอาไปใส่เนาะครับ สูตรที่ผมใส่ครับ ก็สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับ นะครับยี่ห้อก็เมืองเอาเด้อครับ ใส่ฝรั่งเนาะครับ ไปครับบัดนี้ เวลาใส่ปุ๋ยนะครับ เราก็หว่านไปจักสามกำมือเรานะครับ ใต้ต้นเขาเนาะ หว่านให้มันกระจายนะครับ เราบ่ต้องไปหว่าน กองไว้นะครับ นี่ครับใบไม้ที่ว่ามันร่วงลงมานะครับ กับหญ้าที่เราตัดนะครับมันก็เป็นปุ๋ยนะครับ อยู่ใต้ต้นนะครับ เวลาใส่ปุ๋ยนะครับ อยากให้มันดีนะครับ เราต้องเบิ่งดินนะครับนี่ ดินมันต้องชื้นนะครับแฉะนะครับ เวลาเราใส่ไปปุ๋ยมันจะได้ละลายไว้นะครับ ถ้าว่าหน้าดินแห้ง เวลานั้นจะไปใส่เลยครับ ต้องให้หน้าดินเขาชื้นนะครับ เราจึงใส่ ว่าหน้าดินแห้งนี่เวลาเราใส่ไปนะครับ ปุ๋ยมันบ่ละลายครับ มันระเหยหนีหมดครับแต่ว่าดินชื้นนี่ครับ เราใส่ไปนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่ครับ เวลาฝนเขาตกลงมาใส่นะครับปุ๋ยมันก็จะละลายนะครับ ต้นฝรั่งเขาก็จะได้กินนะครับ อากาศกำลังดีครับ เวลาใส่กับเมืองขนาดต้นมันนะครับ กับ ขนาด เวลาเราห่อลูกฝรั่งนะครับ บางทีเราห่อ ห่อลูกหลายนะครับ เราไปใส่นิดเดียวมันก็ บ่ได้เนาะครับ เพราะว่าต้นเขาก็ต้อง สารอาหารมันก็ต้องมาเลี้ยงลูกเขานะครับเพื่อให้ลูกเขาใหญ่ ถ้าเราไปใส่แค่ นิดเดียวนะครับ ลูกฝรั่งเรามันก็บ่สมบูรณ์นะครับ นี่ผมก็หยิเมืองเอาครับถ้าต้นไหนผมห่อละหลายนี่ครับ ผมก็สิใส่เพิ่ม จากสามกำมือก็สิเป็นห้าเป็นหกจังซี่นะครับ ถ้าต้นไหนมัน มีห่อ ลูกฝรั่งหน่อยผมก็สิใส่แค่สามนะครับ เพราะว่าบางลูกมันก็ร่วงไปแล้วเราบ่ได้ห่อจังซี่นะครับเขากำลังสิออก ยอดออกดอกมาใหม่นะครับ ใส่แค่นิดเดียวนะครับปุ๋ย สิบสาม ใส่ นี่ถ้ามันฝนบ่ตกนะครับ ผมก็จะได้รดน้ำก่อน รอบหนึ่งนะครับ เพราะให้ดินมัน เปียกมันชื้นนะครับผมก็จะได้ใส่ปุ๋ยแล้วก็รดซ้ำอีกทีหนึ่งครับ เพื่อให้ปุ๋ยมันละลายนะครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อย ใส่แล้วปล่อยเลยนะครับบ่รด มันระเหยขึ้นนะครับ มันบ่ได้ ละลายลงดินนะครับมันระเหยขึ้นอากาศหมดครับอันนี้ก็จะเป็นไอ้ฝรั่งใส่แดงผมนะครับ ก็สิใส่คือกันนะครับเพราะว่า ผมตัดหญ้าไว้หมดแล้วนะครับ ไอ้สำคัญครับถ้ายังเรายังบ่ตัดหญ้านะครับ เราอย่าไปใส่เด้อครับปุ๋ย เพราะว่าถ้าใส่แล้วก็หญ้าก็ได้ กินหมดครับต้นฝรั่งเราบ่ได้กินนะครับ ไม้นี่ผมก็ยังบ่ได้มาค้ำนะครับเพราะว่า ลูกเขา ยังบ่ใหญ่ปานใด เดี๋ยวถ้าใหญ่แล้วผมก็สิได้เอามาค้ำนะครับ สิใส่ปุ๋ยรอบนี้พอดีครับ ใหญ่พอดีครับ อันนี้ผมก็ตัดหญ้ายังบ่แล้วครับ เชือกไปห่อฝรั่งครับ ใส่ยังบ่แล้วเนาะครับไอ้ฝั่งทางนู้นก็ยังบ่ได้ตัดหญ้านะครับ เดี๋ยวตอนบ่ายผมก็สิ ตัดแล้วก็เอาใส่ แล้วก็ฝั่งทางนู้นอีกนะครับ ใส่ให้เขา ได้กินนะครับได้กินสารอาหารนะครับก็คือปุ๋ยแหล้วครับ คนเฮาก็ยังกินข้าวนะครับ ถ้าบ่ให้เขากินเลยมันก็ลูกก็บ่ใหญ่นะครับบ่สมบูรณ์นะครับ ก็สิเก็บแต่เขาไปขายอย่างเดียวมันก็ บ่คือหรอกครับ วันนี้เดี๋ยวผมก็จะเอานี่ เอาเป้ ปุ๋ยไปเก็บนะครับเดี๋ยวก็สิพาไปห่อฝรั่งต่อแล้วครับบัดนี้ ไปครับ ลูกกำลังหนาห่อนะครับ เบิ่งครับสองลูกนี่ โดดน้ำนะครับโอ้สดชื่นดีครับ น้ำหยดอยู่กับลูกนะครับเขียวงามนะครับถ้าเขียวงามบ่มีหอยบ่มีรอยอิหยังนี่ครับ แล้วห่อไปครับลูกฝรั่งเฮาน่ะ จะขาวนวลนะครับ เพราะว่าหนึ่งเฮาห่อถุงนะครับกันแมลง สองกระดาษก็ป้องกันแสงแดดนะครับ นี่ยอดฝรั่งนะครับ ที่ผมบอกนะครับ เราอยากให้ลูกเขาใหญ่ไวนะครับ พอห่อเราก็ตัดยอดเขาโลดครับ เพราะว่าตอนตัดนั่นก็เบิ่งนะครับ ว่าเขาออกเม็ดตุ่มออกมาบ่ ถ้าบ่ออกนะครับ ตัดโลดครับ กับอันไหนที่มันบ่มีลูกนะครับนี่ สังเกตมึงตัดนะครับ พอตัดเดี๋ยวเขาก็ออก ออกลูกไม่เฮาไม่ครับ เขาก็อยู่บ่ได้สูงนะครับ เพราะว่าอยู่สวนฝรั่งของผมนี่ก็บ่พยายามให้เขาต้นสูงนะครับ ต้นสูงมันก็ยากนะครับ เวลาห่อต้องหาบันไดนะครับ ก็สิมีเล็มเก็บไปขายอยู่ดอกครับมื้ออื่น เพราะว่าวันเสาร์ผมมาผมย่างเบิ่งครับ มันก็มีลูกพอที่เก็บไปขายอยู่นะครับ เดี๋ยวก็เอาไปขายสดเนี่ย ที่ก็จะไปแปรรูปเนี่ยนะครับ เพิ่มมูลค่านะครับ ไอ้ย้อนแปลงเนี่ยครับ ที่ผมบอกนะครับ ฝนมันเพิ่งตกมาใส่นะครับ ถ้ามันฝรั่งช่วงหน้าฝนนี่ผมบ่ค่อยแปลงนะครับ ผมห่อเลยครับบ่เสียเวลานะครับ ถ้าเป็นแบบเรื่องซี่นะครับนี่ ลักษณะนี้บ่ต้องไปปิดแบบนี้นะครับ เพราะว่าแดดแดดมันส่อง บ่โดนนะครับบ่โดนลูกเขา ถ้าแบบเมื่อกี้นี่ถ้าถ้ามันหงายขึ้นจังซี่นะครับหงายขึ้นฟ้าจังซี่ครับ ลูกใดที่ห่อแล้วมันหงายขึ้นฟ้าจังซี่ครับ เราต้องไปปิดข้างบนไว้นะครับเพื่อบ่ให้แดดมันส่องนะครับ อยู่สวนจะเฮ็ดแบบนี้นะครับ ถ้าจะรอ ฝนตกใส่ เราให้กระดาษมัน หดหรือหย่อเข้าหากันนะครับ บ่ต้องรอดอกครับ บางทีฝนมันบ่มานะครับบ่ตก แล้วบางทีน้ำค้างก็บ่แห้งก็ มันก็สิอ้ารับแดดอยู่นั่นนะครับ มันนี้ลูกลูกฝรั่งเฮาใหญ่นะครับ เฮามาเมืองทีครับ เจอแดดกินครับข้างหนึ่งมันสิดำนะครับ ข้างหนึ่งก็เขียวนะครับ บ่ต้องรอให้ใหญ่นะครับเด็ดทิ้งแล้วครับบ่ได้ผลนะครับ เจอแดดกินแล้วมันก็สิเน่านะครับบัดนี้ ลูกฝรั่ง ก็คือว่าเวลาห่อนะครับต้องละเอียดหน่อยครับ ต้องคิดไปนำนะครับว่าแสงมันจะมาด้านใดนะครับ บ่แม่นว่าห่อห่อห่ออย่างเดียวนะครับ ถ้าลูกไหนมันอยู่ข้างในต้นนะครับเราก็บ่ต้องไปปิด แม็กปิดตรงนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าใบมันก็ ซอยป้องกันไว้อยู่นะครับ ผมเด็ดทิ้งก็มีเด้อครับ บางทีลูกก็งามอยู่แต่ว่าก็เด็ดทิ้งนะครับเพราะว่า ผมเบิ่งแล้วกิ่งมันน้อยนะครับมันบ่สามารถที่จะ เอาลูกไว้ได้หลายนะครับก็ต้องเด็ดทิ้งนะครับ ผมก็บ่ได้ว่าห่อทุกลูกนะครับ ที่เห็นกระดาษมันหลายๆเนี่ยก็ ห่อคนละกิ่งนะครับ บ่แม่นกิ่งเดียวกันเบิด ก็ มื้อนี้ผมก็พาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาใส่ปุ๋ยฝรั่งนะครับ สูตร บำรุง ผล นะครับ หรือว่าลูกเขานะครับ เพื่อที่ให้เขาใหญ่นะครับ ให้รสชาติมัน หวานกรอบนะครับ แต่ว่าอยู่สวนนี่ก็ ก็สิบ่ได้ใส่แค่เฉพาะปุ๋ยเคมีเนาะครับ ที่ผมบอกไป อยู่ใต้ต้นมันผมก็ใส่ขี้งัวไปเนาะครับ กระสอบหนึ่งนะครับ ก็บ่ได้หมักอันไหนดอกครับ ขี้งัว ได้มาก็ เทแล้วครับ เวลานั้นเราก็ตัดหญ้านะครับ ตัดแต่งกิ่งใบเขาก็ร่วงนะครับ หญ้าก็ตัดไว้ก็เป็นกองไว้เนาะครับ มันก็สิไปผสมกันเองนะครับ กับขี้งัว เวลานั้นเราก็รดน้ำเรื่อยๆนะครับ ขี้งัวเขาก็จะละลายครับ กระจายครับ ใบฝรั่งหญ้านะครับ เขาก็สิไหม้เปื่อยไปนะครับ ก็สิลงดินหมดนะครับ เฮ็ดเป็นปุ๋ยให้ฝรั่งนะครับ เคมีก็ ก็สิ ช่วยของเรื่อง การบำรุงลูกเขานะครับ ให้เขา ผลที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ให้หวานให้กรอบนะครับ ก็ถ้าบ่ใส่เลยก็ใส่แต่ ขี้งัวนะครับ ลูกฝรั่งเราบางที เราห่อหลายนะครับ ต้นหนึ่ง บางทีก็สองร้อยสามร้อยลูกนะครับ เขาก็สิ ขาดสารอาหารยังว่าแหละครับ เพราะว่าหนึ่งเราบ่ได้ใส่เคมีเนาะครับ ใส่แต่ขี้งัวมันก็ บ่ถูกหลักการเนาะครับ เว้าจั่งซั้นแหละครับ ก็คือคนเราแหละครับ เปรียบเทียบซะนะครับ กินข้าวแล้วก็ต้องกินน้ำนะครับ กินผลไม้ตามนะครับ กินนม เพื่อบำรุงร่างกายเราแข็งแรงนะครับ ก็คือ ผลไม้นะครับ ถ้าเราดูแลเขาดีนะครับ เขาก็ให้ผลผลิตเราที่ดีนะครับ แล้วก็เฮ็ด แบบสวน ของบ่าวจังนะครับ ก็สิเป็นลักษณะการเอาปอฟางนะครับ โน้ม โน้มเพื่อบังคับให้เขาออกลูกนะครับ แล้วก็ให้เขาต้นเตี้ยนะครับ บ่ให้กิ่งที่ว่ากระโดงขึ้นสูงๆนะครับ เพื่อที่ให้เราห่อทำความสะอาดง่ายนะครับ ตัดแต่งกิ่งง่าย ห่อง่าย เก็บผลผลิตก็ง่ายนะครับ ต้นเตี้ย ลำต้นเขาเขาสิใหญ่นะครับ แต่ว่า กิ่งที่แตกสาขาออกนะครับ ของผม มันก็สิเตี้ยนะครับ บางสวนเขาก็บ่ได้เฮ็ดแบบผมนะครับ ผมก็ บ่ บ่ได้ว่าบ่ได้ ไป เบียดเบียนสวนอื่นนะครับบ่ได้ตินะครับ ก็เฮ็ดของท้องเป็นตัวอย่างนะครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้องหรือ เอฟ ซี ของบ่าวจังนะครับ จะได้เอาไป ทดลองเบิ่งนะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใด แต่ว่าอันฝรั่งใส่แดงผมนั่นคือ <laughs> ผิดพลาดหลายครับ ผมอยากได้ลูกเขาหลายนะครับ ผมก็เลยห่อหลาย สุดท้ายก็ต้องไปหาไม้เตรียมไว้ค้ำนะครับ ตอนแรกก็เอาปอฟางโน้มให้เขาต้นเตี้ยนะครับ นี่เขาก็เริ่มใหญ่แล้วครับ จะเข้าปีที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยวก็สิเฮ็ดแบบฝรั่งกิมจูแล้วครับ พอต้นใหญ่แล้ว ก็สิบ่ได้เอาไม้มาค้ำแล้วครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็ พามาใส่ปุ๋ยนะครับ เพื่อบำรุง จากที่ว่าบ่ได้ลงคลิปหลายอาทิตย์นะครับ ก็มั่วครับนี้แล้วครับ ยากกับห่อฝรั่งนะครับ เดี๋ยวตอนเก็บฝรั่งนะครับ ไปขาย ก็สิมาบอกนะครับ ลักษณะการเก็บนะครับ ลูกฝรั่งแบบใดที่เก็บไป ลูกฝรั่งไหนควรที่ยังบ่เก็บเนาะครับ เดี๋ยวผมก็สิได้ถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะ ว่า เก็บแบบใดนะครับ มันมีกรอบหวานนะครับ แบบใดมันสิฝาดนะครับบ่แซ่บ เอาจั่งซั้นแหละนะครับ ในคลิปนี้ผมก็ สิขอตัวไปกินข้าวเที่ยงก่อนนะครับ เที่ยงแล้วเนาะครับ ก็เอาไว้พ้อกันในคลิปหน้านะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับของบ่าวจังนะครับ ในการใส่ปุ๋ยนะครับ ฝรั่งแล้วก็ ห่อฝรั่งนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ในช่องสวนฝรั่งออนทัวร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ โอเคครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ